มาทุกคนมาดูครับคู่เอกของรายการครับศึก RWS ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกจากอุบลราชธานีครับเจอกับสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมจากอุดรธานีครับ เป็นมวยรอบทัวร์นาเมนต์รอบ Final Four ครับชิงเงินรางวัลสามล้านบาทครับ รุ่น ทางนั้นของรุ่นไลท์เวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งครับเพชรดำครับ ขณะที่สมิงเดชนี่ก็เรียกว่าเป็นม้ามืดเลยก็ว่าได้ครับ เกิดผ่านไปได้ครับคู่นี้ครับ ก็จะไปรอชิงครับ กับทางด้านของลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะครับที่เอาชนะบัวเขียวปอเปาอินไปครับ เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ บรรยากาศแน่นอนเลยครับตอนนี้ความน่าเชื่อถือครับมองมาที่เพชรดำน่าจะดูได้เปรียบกว่าครับ ชื่อชั้นกระดูกมวยครับ ดีกรีเคยเป็นแชมป์ วันแชมเปี้ยนชิพด้วยครับ วันนี้นี่ดูว่าจะเป็นไปตามคาดหมายหรือเปล่าครับ จะว่าไปวันนี้ก็มีการหักปากกาเซียนไปแล้วคู่หนึ่งครับอย่างเซฟกี้กับเงาพระจันทร์นี่หลายคนก่อนชกก็มองไปที่เซฟกี้ครับ พอต่อยไปแล้วนี่กลายเป็นเงาพระจันทร์ครับ พลิกเอาชนะเข้ารอบไปชิงเงินรางวัลสามล้านบาทกับสมรัศมีครับเป็นการรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งแหละครับแฟนมวย ไปจะได้เงินรางวัลครับสามล้านบาทครับ ของแต่ละรุ่นครับ ส่วนคู่นี้ครับ อย่างที่บอกว่า ตามสายตาครับ หลายคนก็เล็งไปที่ว่าน่าจะน่าจะนะครับน่าจะเป็นเพชรดำครับที่จะเข้าชิงกับลำน้ำมูลแต่ เราดูครับนี่แค่ยกแรกเท่านั้นครับบางแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายจากอุดรธานีขึ้นเตะซ้ายบนครับโอ้โหเอาศอก ทันกันเลยครับ บรรยากาศเสียงเชียร์ในสนามวันนี้ก็ถือว่าคึกคักเลยครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติครับยังเยอะเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็จะมีกองเชียร์ชาวไทยครับ เป็นช่วงสแตนชั้นสองครับ ส่วน ringside ก็ต่างชาติเมาส์แหละครับเป็นประจำครับ เพราะว่าสถานที่นี้ก็ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวครับอย่างถนนข้าวสาร ต่างชาติก็มาดูแล้วก็ไป เดินเที่ยวกันต่อครับ การเดินทางก็ง่ายครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาชมที่เวทีครับ สามารถดูการถ่ายทอดสดได้ครับทาง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ครับทุกๆวันเสาร์ครับเริ่มเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ ถ้าเกิดแฟนมวยอยากจะติดตามข่าวสารครับเกี่ยวกับ รายการ RWS ก็ไปติดตามได้ครับทางเพจครับ RWS World Series ครับ วางแข้งซ้ายโดนซ้ายคืนครับแม่ ไปยิ้มไปนะครับสมิงเดช ซ้ายไม่โดนครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวรอดูคะแนนครับแฟนมวยครับ ลุยต่อยกสองครับคะแนนก็โอ้โหเรียกได้ว่า พลิกความคาดหมายครับเป็นสมิงเดชชนะไปก่อนสองต่อหนึ่งเสียงครับ เพชรดำต้องเร่งเลยครับสถานการณ์ตกเป็นรองครับยกแรกครับยกสองวางแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายไม่ถึงครับ ถือว่าเป็นความหวังของเพชรยินดีเลยครับทางด้านของเพชรดำครับอีกหนึ่งศิษย์รักของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับวันนี้ก็มาเชียร์ลูกศิษย์ด้วยครับ ต่อยสองคนครับคนแรกกำไรเพชรนี่ตกรอบไปแล้วครับ หมายมั่นปั้นมือว่าห้ารุ่นที่ส่งเข้าแข่งขันนี่กะจะกวาดสิบห้าล้านแต่พลาดน่าเสียดายครับกำไรเพชรนี่ตกรอบไปครับ เข้ารอบแล้วหนึ่งคนคือกัปปิตันครับ นี่ก็เป็นรายที่สามครับถือว่าจะเข้ารอบตามกัปปิตันไปชิงสามล้านบาทได้หรือเปล่าครับหนาที่เพชรดำครับนอกจากนี้ก็ยังมีสัปดาห์หน้านี่เป็นฤทธิ์เทวดาครับ แล้วก็ก่อนที่จะมีศิษย์เอกอย่างเพชรมรกตด้วยครับหมัดซ้ายเตะซ้ายครับ ถือว่าจังหวะนี่สมิงเดชวันนี้มานิ่งครับ จ้องจ้องจดจดหาจังหวะที่จะออกซ้ายครับเพชรดำโดนซ้ายก่อนเลยครับ ขยับขยับมายังไม่มั่นใจก็ยังไม่ออกเลยครับ ซ้ายสโลไลจากอุบลราชธานีครับ อันนี้เจอซ้ายจากอุดรธานีครับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับ หมัดซ้ายครับโอ้โหหลอกต่อยได้ดีครับจังหวะนี้ครับ เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ รอบ Final Four ครับอายุนี่ใกล้เคียงกันเลยครับเพชรดำนี่ยี่สิบสี่ปีครับ ขณะที่สมิงเดชนี่ วัยยี่สิบสองนะครับ ส่วนสูงก็เพชรดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับขณะที่สมิงเดชนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ ขณะที่ช่วงชกเนี่ยดูว่าเป็นทางด้านของเพชรดำจะดูดีกว่าครับ โอ้เตะซ้ายไม่ถึงครับ หมัดซ้ายโดนครับเตะซ้ายทีโดนเข้าซ้ายยัดเข้าซ้ายทีเพชรดำขวางสับศอกโอ้ ต่อยหมัดครับ กรรมการชูกำปั้นครับทำได้ดีครับลุยกันต่อครับน้องชาย ยกสองระหว่างแข้งซ้ายครับโอ้แลกซ้ายครับวันนี้ก็ถือว่าสมิงเดชนี่แก้เกมมาดีครับ รอบวกจังหวะสองครับขณะที่เพชรดำวันนี้ก็ มันไปเป็นรองนี่ยกแรกนะครับ ยกแรกพอออกสตาร์ทมาแพ้สองต่อหนึ่งเนี่ยเลยทำให้รูปเกมมันต้องโอ้ เสียหายเลยครับ จังหวะแรกแข้งจังหวะนี้นี่เพชรดำไป เสียหลักลมครับโอ้โหนี่นะเป็นมวยห้ายกนี่ราคาน่าจะไหลแล้ว ถือว่ากติกาของ RWS นี่เขาจะแจ้งคะแนนทุกยกเลยครับ เอาครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ เริ่มว่าจังหวะครับ ของสมิงเดชนี่ก็เริ่มทำได้ดีครับโอ้ดูครับ อ้าวหมดยกสองครับโอ้โหมั่นใจเลยครับ เราลุ้นคะแนนครับ ลุ้นต่อยกที่สามสุดท้ายครับสถานการณ์หนักอึ้งตกไปอยู่ที่เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ คะแนนรวมสองยกนี่แพ้ไปสองเสียงเสมอหนึ่งเสียงครับ สักครู่ที่มุมก็เสี่ยโบ๊ทเข้ามาติวเข้มครับ เคาะที่ใบหน้าของเพชรดำไปหลายช็อตครับเรียกสติซะหน่อยครับ เร่งกว่านี้ฮะ ว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า อาจจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างน้อยยกนี้ต้องได้หนึ่งนับเลยครับ เพชรดำครับแต่ดูว่ารูปเกมนี่ สมิงเดชวันนี้นี่มาค่อนข้างละเอียดเลยครับ สาย slow life พยายามที่จะขยับขยับขยับเข้ามาครับยังโดนกันเข่าซ้ายไปครับ ทำอะไรก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ที่มุมก็พยายามที่จะสั่งว่าให้ศอกศอกศอกครับ แฝงฤทธิ์หรือเปล่าครับศอกของซ้ายโอ้นี่ครับ ไปเสียจังหวะแบบนี้นี่เป็นครั้งที่สองแล้วครับเพชรดำครับ เองเตะสูง เพชรอนุเอ่อทางด้านของสมิงเดชนี่เตะ ล่างครับก็ทำให้เสียหลักล้มไปครับ แต่พอเข้าในครับไล่แขนนี่เรียกได้ว่าสมิงเดชนี่ ไล่แขนขวางหน้าทำให้เพชรดำนี่ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้ ดูถึงณตอนนี้เป็นงานยากของเพชรดำแล้วที่จะพลิกกลับมาได้ครับ โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ความตั้งใจยังสูงอยู่ครับ พยายามที่จะรอจังหวะหมัดฟ้าผ่ามาไม่มาครับหมัดซ้ายตัดลำตัวไปก็ไม่ได้สร้างความหนักใจอะไรให้กับทางสมิงสมิงเดชได้เลยครับ นาทีสุดท้ายของยกที่สามแล้วครับ โอ้โดนหมัดซ้ายอีกที กองก็เริ่มเชิดแล้วครับวางแข้งซ้ายโอ้ เสียหายเลยครับ เดี๋ยวครับแฟนไม่ฟักฝากติดตามด้วยครับทางช่องคนคอมวย Official ครับ ใครที่เป็นคอมวยตัวจริงนี่ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ มีคลิปมวยรายการมวยหลักๆให้ได้ติดตามเป็นประจำนะครับ ส่วนใครอยากจะดูรายการ RWS ก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ครับทางเพจของทาง Facebook ครับ RWS World Series ครับ เดือนหน้าวันที่เก้าครับมีรายการใหญ่ครับ เดี๋ยวผมก็ไม่พลาดเก็บบรรยากาศไปฝากแฟนมวยเช่นเคยโอ้โหตาขวาครับแตกอีกแล้วครับเพชรดำครับท้อไปเลยครับ โดนช็อตนี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับรอชูมือเลยครับแบบนี้ เสี่ยโบ๊ทขึ้นมาแสดงความยินดีด้วยเลยครับ ไม่มีปัญหาเป็นหน้าของสมิงเดชต่ออนุวัฒน์ยิมครับนักชกจากอุดรธานีครับเข้ารอบไปชิงสามล้านบาทครับ แม่วันนี้เนี่ยพลิกล็อกอีกแล้วครับ ไปรอเจอระหว่างลำน้ำมูลเล็ก อ๋ออัจฉริยะครับ เดี๋ยวน่าจะขึ้นมาประกบกันบนเวทีครับ เดี๋ยวรอติดตามครับแฟนมวยครับ รายการ RWS Tournament ครับชิงสามล้านบาทที่น่าชมเป็นอย่างยิ่งครับมวยคู่นี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับลำน้ำมูลเล็กครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแฟนมวยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องคนคอมมวย Official แล้วก็รายการดีๆแบบนี้ครับ RWS Tournament ครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ เจอกันคลิปต่อไปครับแฟนมวยครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์หลังเกมฝากแฟนมวยกันครับ